ยอ
มีตู้นะพี่
ไอ้ไอ้นี่มันก็เนียนนะแต่ว่าแบบ
ขอให้สำคัญมาครับผมเกมวีเคมีเกมไม่คาในการรีวิวบอทอีแล้วเหมือนเดิม
เย้ครับผมวันนี้เราจะมารีวิว
เย้
mod อ่ะ เสื้อครับผมเสื้อที่เป็นบล็อกใช่ไหมที่มันทำมาจากบล็อก
อ๋อบล็อกเหรอ
ใช่มันนี่เป็นบล็อกไงนี่เป็นบล็อกหินบล็อกดินบล็อกไม้
อ๋อนี่คือหินเหรอพี่
แล้วก็
ผมไม่รู้ไม่ศึกษามา
เห็นเห็นเป็นไม้อะเนี่ยเนี่ยเห็นเป็นไม้เหรอ
เนี่ย
แล้วก็มีทรายครับผมแล้วก็โอ๊กแล้วก็
เนี่ย
ที เอ็น ที แล้วก็ obsidian แล้วก็ bedrock ครับผมจริงๆมันก็มันจะมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าเอาย่อยๆก่อนดีกว่าใช่ไหมบุม
เวทล็อก อาหารย่อยย่อยง่ายใช่
อ่ะบูมเรามาใส่แบบ I am Stone กัน challenge กันดีกว่ามา
แอปสโตนชาเลนจ์นี่
เออเหมือนไหมล่ะมาเรามาใส่กันดีกว่าบูมลองใส่ดูลองใส่ดู ลองเอ้ยลองเอาหินมาตั้งดูไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไหนตั้งอึ๊บเนียน
ลองนะลองเอาก่อนเอาก่อน
เนียนอี
เราจะเอาไปเล่นใน I am Stone Challenge
เป็นมันใช่ได้ไหมล่ะพี่
เราเราไปเราไป
แต่แต่มันมันเนียนนะถ้าผมเปลี่ยนเป็นหินอีกรอบนึง
เออไม่ double หินอะ
ซุปเปอร์หินเนี่ย
เงอะ เงอะบูลองเงอะดิ
ถ้ามันเอาไปใช้
บูลองเงอะดิ
เงี้ย
หน้าเป็นโคตร โคตรเข้ากับ บรรยากาศใช่ไหมโอเคบูมมาดูอันดินกันดีกว่ามา
ดินน้ำลมไฟ
อืมเราต้องใช้นี่ใช่ไหม
อ่ะเก็บดีกว่า เอาไปหมด
เฮ้ย ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอร์ I am dead
ลองดูลองดู
I have a dirt
ชิบ หน้ามันโคตรเงอะเลย
เนี่ย โมดิส เงี้ย ขยับมีดาบหินไหมพี่
เออว่ะลองดูไหมลองดูอ่ะ
ดาบดาบดาบหินใส่
ดาบหินดาบไม้ดาบโอ้ยดาบดินมีไหมเนี่ย บุมเรามาดูแบบไม้กันดีกว่าครับผม ไหนดูดิ
อ่ะ
ต้องใช้โอ๊กใช่ไหมผม
เนี่ยพระเอกใช้พี่โอ
จืบจืบ จืบ เนี่ยถ้าเราเหมือนกับ ลองแอบลองแอบ
ทำ challenge เนี่ยโอเคสุดยอด
เสื้อเกาะ challenge หน้าแม่งไม่เนียนเลยตรงนี้หน้าหน้าโคตรฮาเลย
เงี้ย มันไม่สังเกตมองไม่เห็นพี่
แม่ง มันผิดพลาดตรงที่หน้าแบบเดินเข้ามาฮึบ อยู่ไหนวะปึ๊บ เห็นหน้าไก่ที่แบบ แงะเลย
เงี้ยไหมล่ะ
ไหนดูดิมาอันนี้เอาเป็นทรายครับผม
ทรายต้องเอาทรายมา I am I am
แอมทราย
ทราย ทราย I am a sad ชุดเกราะมันมันเอามาทำนี้เนี่ย งงกับคนสร้าง
งงกับคนสร้างจริงๆเลยนะเนี่ย
ทราย เอาทรายมาประกอบชุดเกราะมอสเออนี่
เฮ้ยแม่งสวยอ่ะมีเอฟเฟกต์ด้วยเวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันล่าสุดนะผม นี่นี่นี่
โอ้
นี่ <laughs> มีออร่าข้างๆตัวด้วยผมเลย
หน้าตาดีออร่าสุดนะ
ทุยไม่ใช่อะไรไหม
บอก
อันนี้เป็นไม้โอ๊กใช่ป่ะ
ไมโอพี่ไมโอต้องเอาโอ๊กมา
ไม้โอ๊ก
ไม่ได้เนียนนะพี่อันนี้ผมว่าไม่น่าเนียนนะ
อืม ไม่อ่ะไม่ไม่เนียน เอ้ยไม่แน่ผมไม่แน่
ไม่แน่นะลองดู สาธิตสาธิต ไม่เนียนใช่ไหมผม ไม่เนียนอ่ะดูตรงหน้านี่ เฮ้ยเป็นแลดูไปดูมาเหมือนมันตามองมันเหลไปทางทางทางซ้ายทางขวาผมอะ
จริง
หู หู หู
มันไม่เนียนกับรองเท้ารองเท้ามันดูดิ
รองเท้าแบบเอาตอมาต่อกัน เอาตอมาต่อกัน
โอ้โห ต่อไม้มาต่อไม่มีแบบยากจนไงแบบไม่มีรองเท้าใส่ โคตรชีวิตดีดีอ่ะ
อยากจนต้องต้องเอาไม้มาทำ
ไอ้ ที เอ็น ที เหรอ
ที เอ็น ที พี่ต้องแอมที
อ่ะแต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะผมมันจะมีเอฟเฟกต์นะผม
เอ็นทีพี่
ที เอ็น ที เดี๋ยวเราค่อยให้ดูกันดีกว่าครับผมแต่ว่าตอนนี้เรามาแบบ I am กันก่อนดีกว่า
อ้าวแอมต่อเอาซิเดียมมาจาก
อืม
เบนล็อกเนียนพี่ ประเด็นคือมันจะมันจะเอ้ย เพิ่งรู้ออกซิเดียมเพิ่มเลือดแทนเนี่ย
ไปดิบุมเอาเอา ที เอ็น ที อ่ะบุม
ที เอ็น ที เลยพี่
ใส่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 เราเรามาเป็น I am stone ไอ้ I am I am ที เอ็น ที อ่ะ ยอ
ไม่ตู้มนะพี่
ไอ้อันนี้มันก็เนียนนะแต่ว่าแบบ โอเคเมื่อกี้คุณก็เห็นแบบผลลัพธ์ออกมาแล้วครับผมคือมันเป็นเอฟเฟกต์ครับผมที่แบบรุนแรงเหลือเกินนะผม
ตู้ม หัวขัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองทำให้ดูครับผมวิธีการทำครับผม
เอาอีกยังจะเอาอีก
เดี๋ยวเราต้องออกไปไกลๆจากที่นี่ก่อนนะผม วิธีการใช้ผมให้กดตัว R นะผมเพื่อระเบิด นี่
อืม
นี่
อ่ะ ที่มันระเบิดเราได้แร่ป่ะพี่ลองเอาแร่ยิงมันดู แร่
แต่มันไม่ใช่แบบระเบิดได้รัวๆนะมันต้องแบบรอจังหวะด้วยผม มันจะจังหวะ cooldown ด้านล่างครับผม
คูดาว ระเบิดไดมอนด์แล้วได้ไดมอนด์ป่ะพี่
เออลองดูลองดู
แน่
มาแล้วมาแล้ว แล้วแล้วระเบิดไกลๆหน่อยใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่ได้นะเอาแค่จอดอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้ของนะ
หาย คือคือหายหายเลยอะหายเลยอะ
ไว้แค่กดไว้จอดถ้ำอะ
ไปทำทำทางถ้ำไว้แบบเนี้ย
อ๋อ
ตุ้ม
โลขัน
แล้วก็รอคูลดาว โหแต่ว่ามันง่ายเนาะ
ทำไมต้องมาทีจุดนั้นเนี่ยผม ตู้เลย
แล้วมันระเบิดตรงนี้อีกโอ้แล้วแบบรวมเทียนเทียนที่แบบผมวางไว้อีกนะผมก็เป็นอะไรที่สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
ลึกแค่ไหน
บุ้มมา obsidian กันดีกว่า
ออกซิเดียม ออกซิเดียมมีความสามารถพิเศษคือเพิ่มเลือดใช่ไหมเพิ่มเลือดไฟล์โปรดักชั่นเฟรม รีจิสเตอร์
เพิ่มเลือดเยอะปะ
เอา เพิ่มมาอีกหลอดหนึ่งที่อีแถบหนึ่งอ่ะ โอ้ถือว่าเยอะนะพี่
เดี๋ยวพี่ต้องเดี๋ยวพี่ต้องใช้ดูเหมือนกันนะ เผื่อบางคนแบบจินตนาการไม่ถึงไง
อ๋อ พี่ผมเป็นผมรู้สึกว่ามันจะมีแบบลักษณะพิเศษเราต้องมีแบบ ภาษาที่เพิ่ม ตัวไหนไหม
โอเค
อ่าตัวไหนไหม
อ๋ออย่างนี้นี่เองแบบ หลอดหนึ่งแบบ อืมเป็นสองช่องครับผมเข้าใจยังครับ
เนี่ย
โอ้แต่ว่าไม่ enchant
ดูเลเจอร์แล้วพี่
แล้วก็มันบอกว่ากันไฟแล้วก็ heal boost ใช่ป่ะ
ใช่
โอ้ไฟ protection แบบโคตรอึดเลยอะแบบ
แต่
อึดอะ
นี่ก็โดนอยู่ดี <laughs> โดนอยู่ดี นอกแบ็กศูนย์จุดห้าศูนย์จุดเจ็ดห้า
บูมบูม ลองมายืนนี่ลองมายืน
แอลออกซิเดียม
เจ้าลองมายืน เอ้ย obsidian เนียนจริงแต่ว่าถ้าเองเปลี่ยน skin แบบยังไง obsidian อีกเป็นอีกชั้นจะเป็นยังไงวะ
เนียนนะ
โคตรมหาแบบ super วี very very เนียน
ชุดชุดก่อนก็เท่ากับชุดก่อเหล็กนะพี่เออสู้ดิสู้ได้เลย
โอ้เอาเรื่องว่ะ และนี่ก็คือไพ่ตายนะครับผม
เนาะ
และนี่คือไพ่ตาย บางคนอาจจะเห็นแบบที่ขุดแบบเคยเห็นแล้วใช่ปะ part ที่แล้วที่ขุด
ที่คุณ เบสล็อกอะ
อ่าใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเสื้อ bedrock กันนะผมว่ามันจะแบบอึดแค่ไหนแบบอึดที่สุดในเกมหรือเปล่าอ่าแต่ผมก็ไม่รู้นะผม
ผมว่าไม่น่าใช่นะเบสล็อกไม่
เอางี้ดีกว่าบูมเดี๋ยวพี่จะลองวาง ที เอ็น ที ดูไหม
อ่าลอง
จะดูว่ามันจะอึดหรือไม่อึด
ขั้นแรกครับ อึดไม่อึดไม่รู้ที่แน่คือ
พี่จะลองมาลูกนึงก่อนดีกว่ามาลูกนึงก่อน
ลูกหนึ่งก่อนเลย
ใช่
แป๊บนึงกินหนมแป๊บ
อย่างงี้ได้เหรอ
กินหนมอยู่ ไอพี่มันเพิ่มเลือดให้มาเพิ่มอีกสองหลอดอ่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องอะเอาละ
เอาเลือดแต่เลือดตอนนี้คือสองสองหลอดตอนนี้ งะ
เลื่อนรถหรือเปล่า
ลดไป ลดไปแถบนึง
จริงดิ ลองดูลองดู
ผมบอกฟอร์นาเมจไปเลยนะผมต้องผิวเลือดเอาเลือดให้เต็มก่อนอ่ะ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ใหม่ต้องเอาเลือดให้เต็มก่อนเต็มก่อน
เอาให้เต็มเอาให้เต็ม เต็มยัง
ต้องกินให้เต็ม ก็รัวๆ ใกล้เต็มแล้วอีกเดียวอีกเดียว
โคตรนาน
อ่าเต็มละ
<laughs> มาเมื่อกี้เมื่อกี้หนึ่งเมื่อกี้หนึ่งลูกครับผมเราจะลองเป็นสองลูก ห้าเลยไม่กันวะไอ้หกเลยมา
<laughs> โอ้โห ตุ้ม อื้ออื้ออื้อ
จักรจี้ครับผม
สามหัวใจ จักรตี้
ไหนลองสิบลูกดิมันจะเป็นยังไง
แบบให้ผมอยู่ข้างในอะพี่
ไม่ต้องสิบลูกดีกว่ามาเอาแบบ เอาแบบมั่วเลยนะ
มั่วเลย ไม่แหลกนะ
เออว่ะแม่งลืมคิดถึงเรื่องแหลก
ไม่แหลกนะ
กี่ลูกไม่ว่าแต่กลัวแหลก
มันจะแหลกแค่ไหนอะ เอานิวเคลียร์มาผสมเลยพี่ เอานิวเคลียร์มาเลยพี่ โอ้โหครอบไปหลังคาเชียว โอ้มืด
บ้าน ที เอ็น ที
อืม โล่งเลย อ่ะขอเหลือให้ เจ็ดหัวใจขอบคุณครับ
ให้แปลว่าไม่แล้วแล้วถ้าพี่ตีกับดาบเพชรนี่จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอดูหน่อย
เหลือให้เจ็ดหัวใจ เกือบตายมั้ง เข้าทีละสองหัวใจ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่จะต้องเลี้ยตายดูได้ไหม
ตีตายเลย
อย่าจะกินอย่ากินอย่ากินลองเลี้ยตายดู โคตรอึดเลยดูดิ เล่นรถบ้างไหมเนี่ย
ลด ลดทีละหนึ่งหัวใจ
เหลือกี่หัวใจละ
<laughs> ไม่ต้องเลยกี่หัวใจแล้วตายแล้ว โอ้ my god
แล้วบูลองลองลองใช้ดาบฟันพี่ดิ
เจ๊ดาวนี่ อ่า
อ่ะ อ๋อลดทีละหนึ่งลดทีละศูนย์จุดห้านี่หว่าหนึ่งหัวใจศูนย์จุดห้า
เนี่ย
ประมาณนี้ครับผมอ่ะ
เดี๋ยวนะผมลองทดสอบดูก่อน ถ้าดับชาร์ปบีนะ ชาร์ปบีนะ เอ็นวิวไหนเลย
เราจะลองดูนี่หน่อยแป๊บนึงนะ
ถ้ามันตีมันสะท้อนเนี่ยพี่ผมลืมดู
ลองดูลองดู เอาใหม่มา
นี่ชาร์ปบีอะไร
เอาใหม่เอาใหม่
นี่ชาร์ปบีอะไร
ลดสองลดทีละศูนย์ศูนย์จุดห้า หนึ่งหัวใจหนึ่งหัวใจ
เหมือนเดิม
ลดทีละหนึ่งหัวใจ
ชาร์ปบีแหละ
หนึ่งไม่ก็เกือบสองอ่ะเข้าใจปะ
โอ้โห หนีหนีหนีดิ หนีดิ
หนีดิหนีดิ
เอา นี่เอาชุดนี้มาใส่เลย
เออมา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 เราเป็นกัปตันอเมริกาใช่ไหมไม่ใช่ไอรอนแมนนี่หว่า
เอ็นวิวสาม
บ้า เฮ้ย จะมาหยิบเสื้อเข้ามาใส่ทำไม เอามาเก็บเดี๋ยวนี้เอา
ไม่โดน เนี่ยในพงไพ่ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น
แม่งโคตรอย่างเถื่อนเลย
หากคุณเหนือชุดก่อนนี้อย่าลืมกระทืบไลค์ถึงห้าร้อยไลค์โอเค พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกัน
<laughs> บ๊ายบายครับผมเย่